นี่ วันนี้เรามาทานอยู่ที่ร้านเข้าท่าเนาะเข้าท่าซีฟู้ดหรืออะไรวะ
ใช่นี่นี่
เออเราชื่อ
no no
เออเข้าท่าซีฟู้ดหาดสุชาดาจังหวัดระยองนะคะ อันนี้ต้มยำน้ำข้น แบบพริก เห็นปะ แบบถึงเครื่องเวอร์อะ มันข้นคลักเลยอะ แล้วก็ดูอันนี้ยำสามไข่ ต่างจากยำที่เราเคยกินมาอันนี้มันจะเป็น feel เหมือนที่ตีกินสมัยเรียนเลย
ยกขึ้นมาได้ไหม
เหรอ นี่ ชิมเลยนะ แต่คือไม่กินเผ็ดแต่ว่ามันดูดูเผ็ดพอสมควรอะ ยำสามไข่อันนี้จะมีไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็ไข่หมึก โอ้ยไม่รู้จะเริ่มกินจากตรงไหนก่อนดีกลัวกลัวเผ็ด ต้องเอาผักด้วย อืม แซ่บ อร่อยจริง ข้าวผัด ข้าวผัดทะเล อร่อยมากพระแอบชิมแล้ว แล้วอันนี้นี่อันนี้น่ากินมากมารีวิวเพราะกุ้งแช่น้ำปลางงไหม สวยไหม อยากชิมอยากชิม
ไม่ของเหรอโห
อุ้ยแป๊บหนึ่งนะเอาอย่างอื่นก่อน
ยกโชว์เลย
ยำปูไข่ดองเยอะมาก
อืมกินยังไงหมดอ่ะ
อันนี้น่ากินมากลาบทะเล
อันนี้ลาบทะเล
ค่ะ
ค่ะ อืม นี่ยำปูไข่ดอง มันใหญ่มากจะกินยังไงให้หมดวะ แค่ชิบหาย สามร้อยห้าสิบ ถูกมาก
จานแบบโอ้
ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าอีกอะดูดีเทียบหน้าแบบ มันมันลงไปไม่ได้นะคะแล้วก็นี่กุ้งชุบแป้งทอด จะฉีกกุ้งชุบแป้งทอดให้ดูดีกว่าเพราะว่าฉีกแล้วเดี๋ยวให้ผัวกินได้ <laughs> ใหญ่นะ ไม่ได้แบบไม่ได้กุ้งปลอมๆกุ้งจริงนะจ๊ะทุกคน โยนค่ะ อยากชิมอยากชิมข้าวผัดก่อน อืม
ลูกไข่เยอะมาก
อืมอยากกินมาขอชิมน้ำยำ
แกคือคนรอบ ถึงเครื่องอะ คนละ feel เลยกับคนละ feel ใช่ไหม
ใช่เพราะมันน้ำเป็นปลาร้าใช่ป่ะ
อืม
ต้มยำ น่าจะหายร้อนแล้ว ดูจากความข้นคลักของน้ำดิ เห็นไหม
ทำไมทำไม
มันข้นแบบมันคลักมากอะ เราไม่ค่อยได้กินต้มยำที่เป็นอย่างนี้มากอะ เหมือนตำพริก สดๆอะ อืมเผ็ด แต่แซ่บแซ่บจริง อืมกินกุ้งแช่น้ำปลา
นี่นี่นี่น้ำจิ้มอยู่นี่
วาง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  เฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่า ขออนุญาตนะคะทุกคน ดูกุ้งมันเป็นเหมือนฟิวกุ้งแก้วแช่น้ำปลาแล้วตัวใหญ่มาก เอาหรือยัง อืม อืม กระเทียมโทน อร่อยอร่อยจริง ร้านเข้าท่าซีฟู้ดนะคะมาได้เลย หาดหาดสุชาดาจังหวัดระยองโอเค